ใช้เวลาแค่ 20 นาทีเนาะสำหรับคาบโฮมรูมวันนี้นะคะ ที่เราเจอกันเนี่ย เดี๋ยวจะขอพูดในเรื่องของในวันที่เราจะต้อง pre-test นะคะ ก็คือวันนี้เนี่ยเป็นวันแรกนะคะ ทีนี้นักเรียนจะเห็นแล้วล่ะว่าตารางที่เราจะเข้า pre-test วันนี้เราจะ pre-test ในวิชาอะไรลูก ไหนใครจำได้บ้างวันนี้เรา pre-test ในวิชาอะไรคะ วิชาอะไรเอ่ย จำได้ไหม ในตารางที่ให้ไปนะคะ วิชาแรกวันนี้ที่เราจะทำการ pre-test เนี่ยก็คือวิชาภาษาไทยนะคะ นักเรียนต้อง เข้านอกจากที่จะเข้าไปในระบบเวลาทำให้ตรงตามเวลาแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้ นักเรียนเข้าตัวจากเดิมที่เราบอกว่าเข้าซูมของครูประจำวิชาค่ะ เนื่องจากว่าวันนี้เป็นวันแรกเนี่ยเดี๋ยวให้นักเรียนเนี่ยเข้ามาที่ซูมของมิตรด้วยนะคะ เข้าที่ซูมของมิตรเปลี่ยนนะ จากเดิมตรงนี้ที่เป็นภาษาไทยแล้วก็คุณครูประจำวิชาของเราคือมิสแอนใช่ไหมคะจากเดิมที่ต้องเข้าซูมของมิสแอนเนี่ยวันนี้คาบแรกขอเปลี่ยนเป็นซูมของ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้อย่าลืมนะคะ นอกจากจะเข้าระบบที่ไปทำตัวที่เป็น test แล้วเนี่ยให้นักเรียนเข้าซูมไปด้วยนะคะ มีใครที่ไม่สามารถที่จะเข้าอุปกรณ์ ทั้งซูมแล้วก็ทดสอบได้พร้อมกันไหม
อืมเข้าได้ทั้งสองอันค่ะแต่กล้องมันจะปิดเอาไว้ค่ะ
ไม่เป็นไรนะคะ ถ้าเป็นกันด้าใช้อุปกรณ์แค่เครื่องเดียวใช่ไหมคะ ใช้อุปกรณ์เครื่องเดียวในการสอบแล้วก็เข้าซูมเนี่ย หนูก็เข้าซูม login เข้าซูมเข้ามาปกติเลย แล้วหนูก็ออกจากหน้านั้น แล้วก็เข้าไปทำในระบบทดสอบ แค่นั้นพอ แต่ว่าเราก็ต้องเข้ามาในซูมด้วยนะคะอ่ะวันนี้สรุปเข้าซูมของมิดนะคะ เป็นของมิดนะ จากภาษาไทยวันนี้เป็นวันแรกเราจะได้ดูว่ามันมีปัญหาอะไรบ้าง แล้วก็พรุ่งนี้ก็ยังคงเป็นวิชาคณิตศาสตร์ก็เป็นมิดเหมือนเดิมนะคะ เวลาบ่าย 4:30นะคะ ถึง 5:30ก็ 16:30นะคะ ถึง 17:30 น.นะ ตรงเวลานะคะ ให้ตรงเวลา เพราะว่าถ้าเกิดว่านักเรียนเข้าไปแล้วเนี่ย มันเกินจากระยะเวลาที่กำหนดแล้วเนี่ย นักเรียนจะไม่สามารถทำข้อสอบได้นะคะอ่ะตอนนี้ ทุกคนลองเข้าไปหมดแล้วเนาะ มีใครมีปัญหาในส่วนของการเข้าไปไหมคะ เข้าไปแล้วไม่เจอระบบอ่ะ ตอนนี้มากี่คนละเอ่ยเดี๋ยวนี้ขอเช็คก่อนมีนาค่ะ มีนาได้ลองเข้าหรือยังคะ
หนูสมัครไม่ได้ค่ะ
สมัครอันไหนลูกมีนาเข้าอุปกรณ์ของอะไร มีนาใช้อุปกรณ์อะไรเข้า ตัวข้อสอบลูก
โทรศัพท์
โทรศัพท์ใช่ไหมคะมีนาเข้าไปถึงหน้าไหนล่ะ ตอนนี้ใช้โทรศัพท์เรียนหรือเปล่าลูก
ใช้โน้ตบุ๊กเรียนค่ะ
งั้นหนูเอาโทรศัพท์ขึ้นมาพร้อมกันเลยค่ะ เดี๋ยวจะได้ลองเช็คไปพร้อมกัน มันจะได้ไม่มีปัญหาเวลาทำข้อสอบจริงนะคะ วันนี้เป็นการ pre-test ดูว่ามีปัญหาอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า มีนาโหลดแอปแล้วใช่ไหม
โหลดแล้วค่ะ
โหลดเรียบร้อยแล้วเข้าไปถึงหน้าตรงนี้หรือยังลูกเข้าสู่ระบบ ถึงหน้านี้หรือยังลูก
เข้าแล้วค่ะ
เข้าแล้วใช่ไหมคะอ่ะของหนูเข้าโรงเรียนเข้าชื่อผู้ใช้บัญชี ถูกต้องนะโรงเรียนเซนต์โยเซฟเมืองเอกชื่อผู้ใช้ก็รหัสนักเรียนของเรา แล้วก็รหัสผ่านเป็นวันเดือนปีเกิด ทุกอย่างถูกต้องไหมคะ
ค่ะ
แล้วมันก็เข้า
เดี๋ยวหนูลองเข้าอีก
ล็อกอินไม่ได้อะลูก
เดี๋ยวหนูลองเข้าอีกรอบค่ะ
โอเค ต้องเข้านะวันนี้ถ้าเกิดว่ามันไม่ได้ยังไงเนี่ยต้องรีบบอกเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีปัญหาตอนเข้าไปสอบ นะคะ อ่ะเดี๋ยวขอมิดดูก่อน ตอนนี้คนที่เข้ามาทุกคนก็เข้ามาเรียบร้อยนะคะจะเหลือมีนาคนเดียวที่ยัง เข้าไม่ได้เนาะอ่ะมีนาลองนะตอนนี้เลยนะเราจะได้รู้ว่ามันมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า ส่วนใครที่เข้าผ่านโทรศัพท์นะคะอันนี้จะไม่มีปัญหาถ้าเกิดว่านักเรียนล็อกอินเข้าไปเหมือนเดิมนะคะตอนนี้ตอนที่คนที่เคยล็อกอินเข้าไปแล้วเนี่ยจะรู้แล้วแหละว่าเราต้องกรอกอะไรบ้างกรอกชื่อโรงเรียนชื่อผู้ใช้ใช้รหัสเป็นรหัสนักเรียนนะคะมีใครไม่รู้รหัสนักเรียนของตัวเองไหม ไม่มีนะเพราะว่าเราเข้ามาแล้วแล้วก็รหัสผ่านนะคะรหัสผ่านเป็นวันเดือนปีเกิดของเรานะคะอันนี้แหละบางคนจะนับวันเดือนปีเกิดผิดยกตัวอย่างเช่นถ้าเกิดวันที่1เดือนสิงหา
เข้าได้แล้วค่ะ
อ่ะเข้าได้แล้วใช่ไหมคะโอเค1สิงหา2550แบบนี้ไม่ต้องใส่รหัสเป็นอะไรลูกกันได้
วันที่1เดือน
ต้องเป็น1หรือ01ลูก
01
อ่ะ01สิงหาเดือนอะไรทีนี้ เดือน8หรือเดือน9เดือน8นะคะก็เป็น 01082550โอเคอันนี้เป็นรหัสที่ถูกต้องนะคะนับเดือนดีๆนะคนที่เกิดเดือนท้ายๆนะคะอ่ะถ้าเข้าเรียบร้อยแล้วหน้าตาของนักเรียนนักเรียนกดอนุญาตทุกอย่างเลยนะคะกดอนุญาตแอปพลิเคชันอันนี้
นะคะ
มีนากดเรียบร้อยนะกดอนุญาตทุกอย่างเลยแล้วก็มันก็จะเป็นรูปของนักเรียนนะคะเป็นรหัสเป็นในส่วนของข้อมูลนักเรียนนี่แหละทีนี้ถ้าเกิดว่าเราเข้าไปก่อนอย่างตารางสอบวันนี้เราเริ่มเวลาเท่าไหร่นะคะจอมแจม pre-test วันนี้เราเริ่มเวลาเท่าไหร่เนี่ย Pre-test วันนี้เริ่มเวลา เท่าไหร่คะ
อืม
อ่ะอันนี้เป็นเวลานักเรียนตรงเวลานะคะเวลา 16:30 น.ก็คือ 4:30 น.นะคะ 4 โมงเย็นบ่าย 4 โมงครึ่งนะคะไปจนถึง 5 โมงครึ่งเลย นะอ่ะเข้าไปแล้วถ้าเกิดว่าถึงเวลาเนี่ยมันก็จะขึ้นปุ่มเขียวอย่างนี้แล้วนักเรียนเริ่มทำข้อสอบไปได้เลย นะคะเริ่มทำข้อสอบไปได้เลย แต่ละคนเนี่ยจะได้ข้อสอบ จำนวนเท่ากันนะคะแต่ข้ออาจจะสลับกันเนาะข้อสลับกันช้อยสลับกันแล้วแต่บางวิชา นะคะแล้วก็ อ่ะเรียบร้อยขั้นตอนครั้งที่เราที่บอกว่าให้เราทำตรวจสอบให้ดีนะคะถ้าเกิดว่าข้อไหนนักเรียนทำไปแล้วเนี่ยมันก็จะขึ้นสีของข้อนั้นๆที่ทำไปนะคะแต่ถ้าเกิดว่าเราสามารถข้ามข้อได้นะไปข้างหน้าไปถอยหลังถ้ายังไม่มั่นใจนะคะแล้วค่อยย้อนกลับมาทำนะคะในขั้นตอนการจะส่งข้อสอบพอจะส่งเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยปุ่มส่งมันจะมีอยู่ว่าถ้าเกิดว่าเราครบทุกข้อแล้วเนี่ยก็สามารถส่งได้นะคะแต่ถ้ายังทำไม่ครบเนี่ยมันก็จะมีบอกอยู่ว่าข้อสอบของเราเนี่ยยังเหลือบางข้อที่ยังทำไม่ครบนะคะอ่ะอย่างตัวอย่างนี้เป็นต้นลืม3ข้ออย่างเงี้ยก็กดยืนยัน แล้วก็ ถ้าตัวนี้นะคะยังทำไม่ครบ3ข้อเนี่ยนักเรียนกดไม่ก่อนนะคะแล้วค่อยกลับไปทำ3ข้อที่เหลือแล้วค่อยยืนยันส่งอีกครั้งหนึ่ง นะคะอ่ะกรณีหมดเวลาก่อนทำข้อสอบเสร็จทำยังไงทีนี้ กรณี หมดเวลาก่อนทำข้อสอบเสร็จนะคะแต่ วันนี้เนี่ยจะเป็นการ pre-test เฉยๆซึ่งเวลาที่ให้ไปเนี่ย1ชั่วโมงมัน10ข้อมันน่าจะไม่มีปัญหานะคะแต่ว่าในวันจริงเนี่ยนักเรียนต้องบริหารเวลานะคะจะมีเวลาบอกอยู่ด้านบนตรงนี้นะว่าเหลือเวลานับถอยหลังอีกกี่ นาทีกี่ชั่วโมงในการทำนะคะอ่ะถ้าสมมุติว่าเราทำข้อสอบแล้วมันยังทำข้อสอบไม่เสร็จแล้วหมดเวลาก็เหมือนกับเวลาเราเข้าข้อสอบทำข้อสอบไม่เสร็จแล้วหมดเวลาในการทำข้อสอบครูก็ต้องเก็บข้อสอบใช่ไหมคะอันนี้ก็เหมือนกันกรณีหมดเวลาไปแล้วเรายังไม่ได้กดส่งเลยนะคะเวลาณปัจจุบันตรงนั้นเนี่ย ระบบจะส่งคำตอบณตอนนั้นเนี่ยอัตโนมัติเลยนะคะแล้วนักเรียนก็ต้องกดตกลงเพื่อสิ้นสุดการสอบออนไลน์ นะคะแต่ทีนี้ถ้าเป็นกรณีที่ นักเรียนอินเทอร์เน็ตหลุดเนี่ยกรณีนี้น่าจะเกิดบ่อยนะคะพอเข้าสู่ข้อสอบไปแล้วแล้วทีนี้เกิดเหตุการณ์เน็ตหลุดไปนะคะ ก็ยังสามารถทำข้อสอบต่อได้นะคะเน็ตหลุดไปแล้วทำข้อสอบต่อได้และส่งข้อสอบขึ้นระบบย้อนหลังเมื่อเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้ นะคะอ่ะเราก็ทำต่อไปเรื่อยๆพออินเทอร์เน็ตกลับมาแล้วอ่ะเราก็ส่ง นะคะอันนี้มันก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้ไปทำนะคะก็รอจนอินเทอร์เน็ตกลับมาเนาะเราถึงจะตกลง อ่ะเรียบร้อย อันนี้คือกรณีออฟไลน์นะคะอ่ะ ก็ตรงนี้พอสอบเสร็จไปละนักเรียนสามารถกดดูประวัติการสอบของเราได้นะคะ ว่าประวัติการสอบมีใครได้เข้าไปลองดูหรือยังคะตารางสอบของเราขึ้นไหม ตารางสอบขึ้นไหมเอ่ย ของ P-test นะคะแล้วก็ประวัติการสอบเนาะก็จะมีมาให้ในส่วนของปีการศึกษา อันนี้เราใช้เป็นปีแรก นะคะอ่ะก็จะมีรายละเอียดต่างๆมาให้ อันนี้คือหน้าตาของคนที่ใช้ในส่วนของโทรศัพท์ นะคะ อันนี้เป็นการตรวจสอบ ถ้าเกิดว่าวันสอบจริงๆเนี่ยสัปดาห์สอบจริงๆเนี่ย นักเรียนก็จะมีหลายวิชาด้วยกันใช่ไหมคะหลักๆเลย 5 วิชาหลัก เนาะมันก็จะขึ้นตัวแถบตรงนี้มาให้นะคะพอว่าวันไหนที่เราสอบไปแล้วเนี่ยแถบสีเหลืองก็หมายถึงว่ายังไม่ถึงเวลาสอบหรือว่าสอบได้ผ่านไปแล้วนะคะแถบสีเขียวก็หมายถึงเวลาวิชานั้นเนี่ย เป็นไงเอ่ย ถึงเวลาสอบในวิชานั้นนะคะแล้วก็สามารถกดดูรายละเอียดเพื่อเข้าสู่หน้าสอบได้ นะคะอ่ะอันนี้คือการ สอบน่าจะไม่มีปัญหานะคะวันนี้คนที่เพิ่งเข้ามาทีหลังวันนี้อย่าลืมนะคะพอถึงเวลาสอบแล้วเนี่ยให้เข้าในซูมของมิดก่อนนะคะเดี๋ยวมิดจะเปิดซูมไว้รอ ก่อนนะคะรอประมาณสัก 2-3 นาทีก่อนถึงเวลาสอบนะคะนักเรียนก็ทยอยเข้ามาได้แล้วก็กดหน้าสอบพร้อมไปด้วย นะคะอ่ะ โอเค อันนี้ เข้าในคอมพิวเตอร์มีใครมีปัญหาไหมคะ ในส่วนของตัวคอมพิวเตอร์ นะคะ มีที่คอมพิวเตอร์มีนิกกี้กับอาชิใช่ไหม ที่มิดไม่เจอว่าเข้าสู่ระบบ อ่ะเข้าไปหน้าตามันก็เหมือนกันนะคะแต่ว่าเราจะเข้าสู่ระบบเนี่ยเราจะพิมพ์ว่า Schoolbyte นะคะเข้าไปตัว Schoolbyte แล้วมันก็จะเป็นหน้าแอปตัวนี้ให้นะคะก็เข้าสู่ระบบก็จะมีให้เลือกนักเรียนผู้ปกครองแล้วก็ระบบโรงเรียนให้นักเรียนเลือกนักเรียนผู้ปกครองนะคะส่วน username กับ password เนี่ยเหมือนกันเลยนะคะ username ก็จะเป็นรหัสนักเรียนของเรานะคะแล้วก็ password ก็เป็นวันเดือนปีเกิดของนักเรียน เนาะเข้าสู่ระบบเหมือนกันเลยแต่หน้าตามันก็จะดู ใหญ่มานิดนึง นะคะอ่ะสอบออนไลน์ก็เหมือนกันนะคะทีนี้แต่ว่ามันจะดูเยอะกว่าในโทรศัพท์นิดนึงเพราะว่าเราต้องดูตรงปุ่มด้านซ้ายตรงนี้ค่ะ อ่ะปุ่มด้านซ้ายตรงนี้มันก็จะมีตัวเรียนออนไลน์สอบออนไลน์คะแนนกลางภาคปลายภาคประเมินผลนะคะให้นักเรียนกดสอบออนไลน์ไป นะกดสอบออนไลน์ตอนนี้มิดให้คู่มือไปแล้วถ้าใครเวลาทำเกิดปัญหาอะไรถามมิดได้นะคะหรือว่าเราไปศึกษาคู่มือให้เข้าใจก่อนก็ได้แล้วก็เข้าระบบออนไลน์ไปเรียบร้อยจากนั้นเริ่มสอบก็เหมือนกับเพื่อนเลยค่ะ เริ่มสอบไปมันก็จะมีรายละเอียด ของวิชานั้นๆมาให้นะคะบอกเวลาเริ่มต้นเวลาสิ้นสุดระยะเวลาในการสอบเราก็เริ่มทำข้อสอบไปนะคะเหมือนกันเวลาก็จะนับถอยหลังไปนะคะ อ่ะสีคำตอบอะไรต่างๆเหมือนกันเลย นะคะ ลักษณะตัวตรงนี้ นะอ่ะมีใครมีคำถามไหมคะ หรือเกิดปัญหาเกิดขึ้นไหม มีใครมีคำถามไหมเอ่ย ตอนนี้ยังไม่เกิดปัญหานะคะ เพราะว่าเรายังไม่ได้ลองเข้าไปนะคะอ่ะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยว กลับมาหน้านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวขอเช็คชื่อก่อนละกัน อ่ะตอนนี้คนที่เข้ามาเนี่ยมิดไม่ห่วงเลย เพราะว่าเราเข้ามาหมดแล้วนะคะ งั้นสรุปอีกทีหนึ่งวันนี้เราเข้าสอบpre-test วิชาอะไรคะไข่มุก วันนี้ pre-test วิชาอะไรเอ่ย
ไทยเหรอคะหนูมาไม่ทันตอนแรก
อะไรนะคะ
ภาษาไทยปะคะ
อ่ะภาษาไทยนะคะ สอบ pre-test ภาษาไทยเวลาค่ะมีนา เรา pre-test เวลาเท่าไหร่ เวลาเท่าไหร่เอ่ย10กี่นาฬิกา เวลาเท่าไหร่คะ 16:30 น.นะคะ ก็คือ 4:30 บ่าย 4:30ของเราไปจนถึง 5:30นะคะ โอเคไหมข้าวปั้น แล้วข้าวปั้นต้องเข้าซูมของใครคะวันนี้ตอนเย็น
วลิสาเรืองจันทร์ครับ
วันนี้วันแรกเปลี่ยนเป็นเข้าของมิตรก่อนนะ วันนี้เข้าของมิตรตายก่อนนะ
นะครับ
แต่ว่า
16.30ได้ถึง17:30ครับ
ใช่ถูกต้องค่ะ แต่ว่าเข้าของมิตรต่ายก่อนนะคะ วันนี้แล้วก็พรุ่งนี้คณิตศาสตร์ก็ยังเป็นของมิตรอยู่นะคะ ก็ pre-test เหมือนเดิมเลย ก็เข้าซูมของมิตรทั้งวันนี้แล้วก็พรุ่งนี้นะคะ ส่วนหลังจากนั้นเนี่ยค่อยไปเข้าของครูประจำวิชา นะคะ เดี๋ยวตารางเราส่งไปให้เราว่า วันไหนของใครบ้างมีใครไม่รู้ไหมว่าต้องเข้าของครูคนไหนอ่ะ เดี๋ยวขอย้อนกลับไปอีกนิดนึง ไหนๆก็พูดแล้วเดี๋ยวเผื่อเราไม่เจอกัน วันที่นักเรียนต้องเข้า pre-test อีกนิดเดียวนะคะ อีกนิดเดียวอีกขอเวลาอีก2 นาที อ่ะอันนี้ภาษาไทยวันนี้เข้าของมิตรต่ายนะคะคณิตศาสตร์พรุ่งนี้ก็เข้าของมิตรต่าย แล้ววิทยาศาสตร์ล่ะ วิทยาศาสตร์เข้าของใครคะเนส ซูมของใครเอ่ย วิทยาศาสตร์
มาสเตอร์กำพลครับ
อ่ะวิทยาศาสตร์มาสเตอร์กำพลถูกต้องนะคะ แล้วก็สังคมค่ะ สังคมใครเอ่ย
มิสเตอร์ธวัชชัยบัวแก้ว
มาสเตอร์สวัชชัยบัวแก้วนะคะมาสเตอร์ออฟแล้วก็ภาษาอังกฤษล่ะคะ
มิสรวิวรรณ
มิสอวิวันนะคะ ก็คือมิสโฟมนั่นเองนะคะ ตามตรงนี้เลยจะเพิ่มเติมแค่วันแรกนะคะ กับวันที่2ที่ต้องเข้าของมิสนะคะ เพราะว่าเราจะได้รู้ว่าเกิดปัญหาอะไรเกิดขึ้นไหม นะ อ่ะโอเค ไม่มีคำถาม คนที่เข้ามาตอนนี้เข้าสู่ระบบเรียบร้อยแล้ว แต่ฝากบอกเพื่อนด้วยนะคะ เพื่อนเราที่ยังไม่เข้ามานะ อ่ะโอเค เดี๋ยวขอแคปหน้าจอเช็คชื่อแป๊บหนึ่ง นะคะ1 2 3อ่ะมีนาโผล่หน้ามาพอดี อ่ะเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกทีคาบเรียนนะคะ เดี๋ยวเริ่มเรียนอีก10 นาทีนะคะ เดี๋ยวให้พักก่อนไปดื่มน้ำอะไรให้เรียบร้อยนะคะ แล้วรอเรียนวิชาต่อไป นิกกี้วันนี้เข้าทุกคาบนะคะ นิกกี้เข้าทุกคาบนะวันนี้ โอเค นิกกี้เข้าทุกคาบนะคะอ่ะโอเค วันนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันอีกทีตอนเย็นค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ